ทำสุกี้อร่อยๆใช้กระทะไฟฟ้าค่ะ สวัสดีค่ะ คลิปวิดีโอนี้ SP Family พรพรมากับ เมนูสุกี้ค่ะ ก็มีหมู ตัวนี้ก็หมักง่ายๆค่ะ ใช้ซอส หอยซีอิ๊วขาว ผงปรุงรส แล้วก็ไข่ไก่ แล้วก็จะมี เต้าหู้ปลา มีไข่ มีผัก ผักก็เท่าที่มีเท่าที่หาได้ใกล้ๆตัวในตู้เย็นนี่ละค่ะ ประมาณนี้ มีน้ำจิ้มสุกี้ แล้วก็มีซุปก้อนค่ะ วันนี้ซุปก้อนต้มจืดหมดก็ใช้เป็น สูตรต้มยำค่ะ ก็ใส่น้ำในกระทะ เป็นกระทะไฟฟ้านะคะ เอาซุปก้อนใส่ลงไปค่ะ แล้วก็ใส่ผักที่เขาสุกยากลงไปก่อน เป็นแครอท เป็นข้าวโพดอ่อน อันนี้เราก็ใส่ก่อน ส่วนผักกาดขาวก็สุกง่ายเราค่อยใส่ทีหลังค่ะ ใส่ผักที่สุกยากลงไปก่อน จะได้สุกนิ่ม จะได้กินอร่อยค่ะ นี่ก็รอน้ำเขาร้อนหน่อยนึง น้องแมวค่ะ พี่ขนเงินกับน้องดัมมี่ นี่น้ำเริ่มเดือดแล้วค่ะ แล้วก็ เอาหมูที่เราหมักไว้ใส่ลงไปค่ะ หมูก็ หมักไว้ก่อนสักครึ่งชั่วโมง เพื่อที่จะให้ พวกซอสหรือผงปรุงรสเครื่องปรุงต่างๆเข้าไปในเนื้อหมูแล้วก็ทำให้หมูเรานุ่มด้วยค่ะ เอาหมูใส่ประมาณนี้ แล้วก็ตามด้วยเต้าหู้ อันนี้เป็นเต้าหู้ปลาค่ะ เป็นเต้าหู้ที่ชอบกินกันมากๆเลยค่ะตัวนี้ นี่ตักยากก็เขี่ยๆลงไปเลยค่ะ ง่ายๆ เต้าหู้ใส่ลงไป ตอนนี้น้ำยังเดือดอยู่นะคะ ก็เอาไข่ใส่ลงไปเลยค่ะ ก็ 2คนก็ไข่2ฟองลงไปเลยค่ะ ใส่ไข่ลงไปแล้ว หมูก็ใกล้สุกแล้วค่ะ ตอนนี้ก็ เอาผักกาดขาวใส่ลงไปเลย ตัวนี้เขาสุกง่ายค่ะ ใส่ทีหลัง แล้วก็กดๆให้ผัก ลงไปในน้ำที่กำลังเดือดๆอยู่ค่ะ ตอนนี้หมูกับเต้าหู้แล้วก็ผักที่เราใส่ก่อนเขาสุกแล้วนะคะ เหลือแต่ผักกาดขาวนี่ค่ะ ให้เขาลงไปอยู่ในน้ำเดือดๆน้ำร้อนๆ เดี๋ยวเขาก็สุกค่ะ วันนี้ไม่มีขึ้นฉ่ายไม่มีผักบุ้งก็มีผักอยู่แค่นี้ ก็ใช้แค่นี้ค่ะ นี่พอทุกอย่างเดือดนี่ สุกแล้ว หมูก็สุกแล้วนี่ค่ะ จิ้มกับน้ำจิ้มสุกี้แบบช่ำๆนี่ก็แสนอร่อยแล้วค่ะ ก็คลิปวิดีโอนี้ก็จบไว้แค่นี้นะคะ ขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม สวัสดีค่ะ